สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นี่เป็นปีใหม่ทุกคน หลายคนคงงงนะคะว่า อากาศจับที่เกาะเฮ้ย ไปบ้านเรา ได้นะคะ ฝากติดตามคลิปปักกิ่ง สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังมารอเช็คอินนะคะ คนเยอะมาก เรานั่งสายการบิน EVA นะคะ <laughs> ดูสิคนเยอะมาก โอ้แถวยาวมากนะคะ อันนี้ผู้ร่วมทางของเรา นายเอิญ เคยมา เราจะไปเที่ยวที่ปักกิ่งฮาร์บินนะคะ ฝากติดตามด้วยนะ ไปสองคนจ้าไปเองด้วยนะ ประเด็นนะ โอ้ ทุกคนเราผ่านตม.มาแล้ว ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่เกตนะคะ คนเยอะมาก ไปหาอะไรกินไหมเธอ ชื่อ
吃东西可以去这里。
有时间吗？ยังไม่ได้ไปเที่ยวเลยปวดขาแล้วนะคะ เราจะมาซื้อของกินนะคะ อันนี้ก็คือเมนูเหนียวโรเมียนนะคะ你想要可乐
可乐另外一点，那不要，那就原本的就好了。
360
360。
360一碗ถ้วยละ360
对。
นั่งรอนะคะ ขอบคุณค่ะชิชิ อันนี้ เท่าไหร่นี่360โอ้โอแล้วก็มีอันนี้ให้ด้วยนะ อันนี้อะไรอ่ะหัวไชเท้าเหรอ แล้วก็ น้ำซุปหรือน้ำชาเนี่ยอ้ายไม่น่ากินเลย นำมาลองกินนะคะ
可以。
นี่อันนี้เป็นเอ็นนะทุกคน ใช่เอ็นไหม หรือว่ามันวะ น่าจะเอ็นวัว เอ็นวัว อุ้ยเปื่อยดี ทุกคนนอนเพิ่งตื่น ตอนนี้กำลังจะกินข้าวนะ ตอนนี้พวกเราถึงสนามบินปักกิ่งแล้วนะคะ เย
เย้
ต้อนนี้ที่ปักกิ่ง 7 องศา เดี๋ยวเราจะไปผ่านตม.แล้วก็ นั่งรถไฟความเร็วสูงใช่ไหม
ใช่
จากสนามบินไปสถานีรถไฟความเร็วสูงนะคะ แล้วก็จะนั่งรถไฟความเร็วสูงไปที่ฮาร์บินกันจ้า หลายคนคงงงนะคะว่าทำไมไม่ต่อเครื่องไป ก็คือเราอยากทำคอนเทนต์คอนใจนะคะ <laughs> ไม่มีอะไรมาก ก็คืออยากถ่ายคอนเทนต์แล้วก็อยากดูบรรยากาศระหว่างนั่งรถไฟไปนะคะ เดี๋ยวตามมาชมกันเลย ไปผ่านตม.แล้ว สนามบินใหญ่อยู่นะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปนั่งแท็กซี่ไปสนามบิน เอ้ยไม่ใช่ ไปรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะ
两个小的，一个放前面，去朝阳，啊对，这个放前面，这个放这，那就他们。
เขาชอบพูดห่อลิ้นนะกูฟังไม่ออก ฟังไม่ค่อยถนัดเลยว่ะ เร่งรีบมาก ทุกคนเราถึงนี่จ้า รถไฟความเร็วสูงปักกิ่งนะคะ ไปกัน เราจะไปนั่งรถไฟไปที่ฮาร์บินใช่ไหมบรรยากาศตอนนี้กี่องศาเธอ8 องศาใช่ไหมตอนเนี้ย วิเย็นเย็นอะ เหมือนอยู่ในห้องฟิตเลยอะ ทุกคนขอรีวิวอันนี้รถแท็กซี่มาเมื่อกี้นี่เหมือนมันไปอยากมาส่งแม่หน้าตาแบบ แล้วก็นำเสียงการเว่าการจาบักพี่ปอบมึงเอ้ย เพื่อนร่วมทางเลยสิปล่อยน้ำตา ขับรถได้เหี้ยมาก คือสังกะเมารถเลยดิเนี่ย ไปไหม เดี๋ยวข้ามถนนไปนู่นก่อน เอ๊ะ ตรงนี้คือเราต้องสแกนพาสปอร์ตเข้ามานะคะ แล้วก็มีการตรวจสัมภาระด้านโน้นด้วย อันนี้ถ่ายบรรยากาศด้านในให้ดูนะคะ คนเยอะมาก ตอนนี้นายเอิญกำลังจะเปลี่ยนนี่จ้ะขบวนรถไฟนะคะ ไม่รู้เปลี่ยนได้ไหม เต็มแล้วหรือยัง เมื่อกี้อารมณ์เสียกับแท็กซี่มาก พูดจาก็ไม่ดี
女士们、先生们，你们好！由北京朝阳开往沈阳方向的高987次列车已经开始检票了。
不行，不能换，
ไม่ได้เหรอ
不能换。
那几点？
4:22，
各位旅客，高907 次列车
โอ้รออีก
还有2个小时可以
现在停止检票，
2 ชั่วโมง
休息一下，
有未来得及检票的旅客，请到综合服务中心
在手周末可以走路一下。
เร็วมาก
下车咨询。谢谢您的配合。
好地方。
เปลี่ยนไม่ได้这的不可以改吗？
对，
为什么？
女士们、先生们，
没地方。
对对对，
你们好！
那几点可以改？
由北京朝阳开往沈阳方向的高987次列车已经开始检
6 点更晚。
ไปหาอะไรกินกันทุกคน
票了。有乘坐高987 次列车的旅客，
เปลี่ยนเที่ยวบินไม่ได้เอ้ยเปลี่ยนขบวนรถไฟไม่ได้โอ้
请您整理好自己携带的行李物品，
ข้างในคนเยอะมาก ให้ดู
到4B 5B 检票口检票，5 站台上车。
ดู โอ้มีแต่คนนะเนี่ย
Ladies and gentlemen, attention please. Train number G987 from Beijing Chaoyang to Shenyang is checking now.
มี KFC อยู่ตรงนู้น
Please go to the 4B 5B ticket check.
哎，进来。
ไม่รู้ตอนนี้จะกินอะไรนะคะ กินเส้นอันนี้ไหม เมี่ยน
啊，
หรือว่าจะไปกินมาม่า
啊，
ก็มาม่าก็มีรสเผ็ด
对。
ไปดูที่นี่กัน ร้านสะดวกซื้อ ตามมา ยามมีพวกเมี่ยนมา
有。
เอาเดี๋ยวลงเมี่ยนมา นี่ไหม เปลี่ยนใจแล้วนะคะ จะกินอันนี้ ให้ตีหรอ โอ้มาแล้ว ส่วนล่าเฟิน ไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไง ไปใส่น้ำ ใส่น้ำให้หน่อย ไปไปไป เดี๋ยวก็เติงนี่จะดิ นี่ไงนี่ไง还有两个地方เจอแล้วเจอแล้ว รอนายเอิญอยู่นะนายเอิญไปใส่น้ำอยู่ ดมยาก่อนขาดไม่ได้เลยนะนี่สมุนไพรบ้านเรา รถแท็กซี่เมื่อกี้อะขับมาแบบ ว่าเป็นตาซิเตกเลย <laughs> ว่าเป็นตาจ้าง รออยู่เนี่ย2 ชั่วโมงนะเพื่อนๆรอขบวนรถไฟ เพราะว่าเปลี่ยนไม่ได้แล้ว เมื่อเช้ายังเปลี่ยนได้อยู่นะ มาแล้วมาแล้ว สามีดีเด่นสามีโนหนึ่งมากค่ะอุ้ยหล่อมากทำไมหล่ออย่างนี้ โอ้ เหมือนจะเผ็ดมาก
<laughs> 我知道。
ทำไมรู้อ่ะ วิ สามีโนหนึ่งไปซื้อน้ำโคกมาให้อยู่นะคะ ไปอีกแล้ว ตุปูตุปูไปอีกแล้ว อันนี้รอมันแห้งก่อน หัวกับแบบ ทุกคนไอ้ TikTok นุ่นปิวเลยเด้อค่ะ เข้า TikTok ไม่ได้นะตอนนี้ฮอดจีนปุ๊บตายเองเลยเขาบ่ได้ ตอนนี้ยังแก้ไม่ได้นะ โอ้สาลิน เลือดสแมนแตน ขึ้นรถไฟมาแล้ว นะ ฮะ
在这边。
ทุกคนตอนนี้นุ่นอยู่บนรถไฟแล้วนะคะกำลังจะเดินทางไปฮาร์บินจ้ารถไฟกำลังจะออกนะ เมื่อกี้เจอเหตุการณ์แบบ ไม่โอเคเลยก็คือ คนสิงคโปร์ลัดคิวลัดแบบน่าเกลียดมากเป็นวัยรุ่นด้วยนะเธอเออรอซื่อๆเด้อแต่ว่าสันดานแย่มากเด้อเธอ ถ้าผ่านมาเห็นคลิปสันแสดงว่ามึงน่าจะรู้แล้วว่ากูหมายถึงมึงเพราะว่า มึงเบียดมากูเบียดกลับค่ะเออฉันไม่ได้รู้จักเธอนะคะ ฉันก็ลูกพญานาหมื่นนะคะ จะมาเบียดกันไม่ได้นะคะ รอรถไฟออกสู่ ตอนนี้กลุ้มใจมาก TikTok เข้าบ่ได้นะคะ เล่นได้แค่ Facebook กับ LINE TikTok ก็คือสู่ขิตไปแล้ว เล่นได้แค่ของนายเอิญ เล่นได้แค่มือถือของนายเอิญนะ เดี๋ยวนุ่นจะล็อกอินเข้าของนายเอิญดูว่าของนุ่นนะเล่นได้ไหม ตอนนี้ร้อนมาก เอ้ยเสียงเงียบไปแล้ว นี่ผู้ร่วมเดินทาง นายเอิญ เสียงอะไร ร้อนไหม
ร้อน还是หนาว
ร้อนหรือหนาว
ร้อน
โอเค แป๊บหนึ่งก็จะได้ลิ้มรสความหนาวแล้วนะ
ใช่
เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศระหว่างทางมาให้ดูนะคะเพื่อนๆ ทุกคนคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถึงฮาร์บินแล้วไปที่โรงแรมเข้าพักโรงแรมเดี๋ยวจะมารีวิวต่อ EP หน้านะคะ ฝากติดตามทริปปักกิ่งฮาร์บินของพวกเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย